นี่นะครับคลิปนี้ถ้า20,000เอ้ย1,000ไลค์เดี๋ยวทำกิจกรรมแจกครับ รอกตัวนี้นะ
เดี๋ยวเจอ
สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ งอกไม้ 11:28มีทุกคนเข้าไม้ครับนี่
เท่าไรกว่า
11:28
แมงว่าคือตื่นสาย
<laughs> นี่แหละ บ่ได้ออกไม้วันนี้ยังมือเดี๋ยวมาหามือผมบ่ได้ออก4-5 มือนะเพราะว่าหนึ่งน้ำแห้งครับไม่มีไม้สิไป
สองขี้ขาด
สองคน คนสิหลายหนึ่งกันก็อยู่หันหนึ่งคนหนึ่งก็สองคน เอาทำไมคนหนึ่งเมื่อกี้นี่ ไม่ค่อยออกไม้ครับ นี่ก็ที่เรามาลองเทส
เนี่ยมีแต่น้องสำลานนี่
เตีย <laughs> ลองเทสหลอกไม้นะ ก็ได้มาหลายมือนะครับแต่บ่ได้ออกไม้กับบ่ได้ตีนะเป็นรอก O Jisan นะครับโมเต็มระบบนะที่ว่าสิแจกนะครับนี่
แจกไฟดีกูว่าบ่มีดอกใส่
นี่ละ เดี๋ยวเฮ็ดกิจกรรมแจกนะ นี่นะครับคลิปนี้ถ้า20,000เอ้ย1,000ไลค์เดี๋ยวทำกิจกรรมแจกครับ รอกตัวนี้นะ
เดี๋ยวเจอข่อย
คลิปนี้จะลงรัดคิวนะครับเพราะว่าเป็นคลิปกิจกรรมแจกนะครับ อย่างนี้จะรอชมผลงานนะครับมากันสามหนังกับมือนี้วันนี้ผลงานกันจักตัวครับมือนี้ไป ครับมานี่ก็แตกแล้วนี่คนตีลายจัดเลย ตั้งแต่เฮ็ดคลิปลงไปนะ ลายจัดเลยบอกเลย บ่ได้มาดนนะครับ
กูร้ายแหงคน
คนเขาร้ายแห้ง ลายถูกไม้ครับส่วนมาก หางทางกระนำแห้งนะครับ นี่รอกตัวนี้ บ่ได้เคยใส่นะครับนี่เป็น แต่มาราคาโปรนะครับแต่ว่าโมเต็ม ลูกปืนบาลานซ์นะครับตัวนี้ ลูกปืนสิงครับนี่ อย่าหยอดน้ำมันนะ ตัวนี้ฟังปั๊บนวงนี่จะเป็นทองเหลืองนะครับแต่ผมโม่ใส่ลูกปืนแล้วดีกว่าทองเหลืองอยู่แต่เป็นลูกปืนเดิม เบรกอะ ผ้าเบรกเอชครับโม มีกิ๊กเสียงครับนี่ ประมาณนี้นะครับเรามาลองใส่เบิ่งนะเป็นจังได กับรอกนี่ละ O Jisan นี่ บ่ค่อยมีไม้ให้ตกกับช่วงนี้ปลาอึดแห้ง เตรียมไม้ กินแอคชั่นซาไม้นี่ ซาๆเลย ตัวนี้ปรับนวงเบอร์10นะครับ เด็กแหลก
เมื่อกูตีอยู่
ซ้ายมันจะฟูเนี่ยเพราะซ้ายแข็ง ที่3เลยครับนี่
ถามเบิดทุกคน
สามหมดทุกคนตัวนี้เหยื่อกับ7กรัมหนูซิ่งทั่วไป
ใบเดียวบ่
2โนไซส์แอคชั่นเคาะคือไอมาตีตะกี้เนี่ย
ปลานักล่า
ลูกยอเนาะลูกยอว่าท่านลงลูกยอให้เดือดไปนี่เดี๋ยวเป็น10เอง สปอยก่อนสปอยก่อน ลูกยอได้เป็น10ไม้นี่ มาตีแต่ว่าท่านลงว่าท่านหอคิว ว่าที่เป็นทุกมือเนาะได้ลง3 มือ2 มือลงต่อคลิป ก็เลยต้อง
มันก็จมน้ำ
รอคิวอีหยัง
เนี่ย
อีหยัง
เนี่ยนี่ล่ะ
ปีศาจบ่
เฮ้ย ขึ้นมา
ใส่ใบริว2ใบดิ
มันบ่นะ
ใส่2ใบขึ้นเดียวเขา
ที่จัก
ต้องไปดีเลย ให้เขามาอีกทีนี่ <laughs> ตีใหญ่ไม้เลยครับ ไม่ค่อยมีไม้ตีครับ ไม้หน้าชุ่มคนตีประสานนู้ บางทีก็จะโพสลงสตอรี่ ยืนตีเต็มระบบ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ถ่ายอยู่ถ่ายไปตลอด คนเขามาอยู่นะครับ
ขอ
แต่คลิปลงไปนี่ไม้แตกแล้ว <laughs> ชีวิต
เอาดี
ก็ดีมีอย่างที่ใบไผ่ใบเพยที่ โอ้จะได้ใหญ่ไม้แล้วนี่ก็
คือ
คนเมื่อกี้ตัวละ ป่ะใหญ่ไม้เขา
ไม่สอง งามพอได้งานโชค
โอ้บ่ได้ง่ายปานนั้นเบิ่งไม้มันแตก ฮอตมาครับ ได้บ่ครับนั่นทั้งนั้น เอาไม้พวกนั้นโบกัดเลยบ่ ไม้ที่ตีมันโบกัดบ่ สร้างว่าแท้
บ่ค่อยตีคือกัน
บ่มีแล้วเรือแหล่ถึงสองตัวนี่ต้องนี่เอาไปเบิดนี่ นี่นี่ปลาลักเอาไปเบิด <laughs> กินยากจัดเลยบอกเลย โอ้ว่าอยู่ มันแตกได้ไม้นี่คนเขาร้ายล่ะ ไปบ่ไหวเขามาก็เลยลองมาแวะมาเบิ่งมื้อนี้
บ่อยบ่ตรงแวง
ไปไป โอ้ มันแตกแล้วมันแตกตั้งแต่ลงที่เด็กแรกพุ่นคนเขามาเต็มอยู่ เป็นบุฟเฟ่ต์เว้ย เป็นบุฟเฟ่ต์อะคนเต็มอยู่
เศษขยะ
บุฟเฟ่ต์ขยะเออ โอ้ บุฟเฟ่ต์ขยะปะหาไม้ไปเรื่อยๆนะ ได้อยู่บ่
ได้น่ะ แจงตำรวจจับแจงตำรวจจับ
นี่เอากระดีลงมึงนี่ มึงมันขึ้นที่ไอเห็นมันขึ้นอยู่แต่เอามาตีไอ้พวกเหี้ยเส้นดังมาตีบ่กิน
เฮ้ยแจ้งตำรวจจับเล็กน้อย
ระวังตกเลยนี่ นี่ปีน
มันอยู่บ่
<laughs>
เจ้ามันลงไปสุดเลย
เขาเอาอหยังโอ้เขาเอาอหยังสิ
40 เมตรสบายหรอก
เอาจะสิตีฮอนหัน
บ่ได้ตีแห้งตีบ่เข้ามือ
ดีสี่ของแถมตีแห้ง
นี่ลองไม้หวยมั้งครับ หวยนี้ก็กัดอยู่ได้เหมือนนั้นแต่บ่ตัวบ่ใหญ่
อุ้ยน้ำไหลไปเนี่ยเขาบ่เขาขึ้นเรื่องห้าลงมั้งครับ แล้วเราไปลูกเขาน้ำไหลไปนี่
เนียน
มื้อนั้นเขามา
เข้าไปตีอยู่ตรงหลังโฟกัสจักตัวเว้ย
มื้อนั้นเขามา น้ำมันอันต่ำๆช่วงอันตะกี้ มันมาสิกับลุงอัน แต่ตอนนี้ลุงก็เศร้าติดไปแล้ว มา แล้วครับย่างเขาไปทางไหนเฮ็ดน้องอยู่แต่บ่สิ
แม่นๆน้องพวกนี้ได้อยู่
เขา เข้าไปเลยเขาเหี่ยขางเลยคือละขางเลยครับ ขางตั้งไปก็เลย
<laughs>
เขายางตีคูณไปเลย
ไม่ได้มีตัวใหญ่ครับ บอกก็มีตัวใหญ่ ตัวนี้เป็น P3 นะครับทัก4ขั้นนี้เบส10 20ตี40เมตรสบายครับ ถ้าเบสอ่อนกว่านี้ขั้นไหนกว่านี้ละ จะตีไกลกว่านี้นะครับ อุ้ยตื่นเหี้ย เขาเห็นยังกันครับ เขาเห็นยังกัน นี่เด้พวกกับผู้ใหญ่เห็นไหม เขาสอดปลากันบ่วะ เขามาเห็นยังกันวะ อุ้ยบ่อยู่บ่อยู่มาแล้วยันไปยันมา
ตีไปที่กัด
<laughs> มาได้สิปรุงใส่อยู่ดอก ปลาบ่ใหญ่ เบิดทางไปแล้วครับเดี๋ยวกลับเมื่อก่อน มุ้ยหมองตีแล้วครับ กัดยากนะห่วยขึ้นหนองเพิ่นวานน่ะ มันรถไฟฟ้าหลายครับ เพราะว่าผมเป็นคนแถวนี้นะ เพราะเพิ่นเป็นคนแถวนี้ก็ได้รู้นะ นี่ยังมาเมื่อกี้ร้อนเลยครับเมื่อกี้เหลืองเอออยู่นี่ <laughs> ร้อนเลย 40โอ้หมอนี่งามเลยบ่ได้เข้ามาแล้วครับ เป็นหวยเป็นคือแง่หวยแง่หยังไปนี่ครับนี่ เป็นหวยเป็นหยังเป็นหลอกเป็นหลอกไป โอ้หมองนี้บ่เคยเข้ามาเลย ก็ต้องเห็นนี่ครับ มีปลาบ่มีนะครับ แต่เห็นปลาขึ้นหลายแต่บ่กัด ปลาขึ้นหลายแห่งครับแต่บ่เห็นตกกัดเลย แต่ตัวไม่เดียว อุ้ยเผือกเผือกน้ำกับเผือกน้ำ ตามครับตามหอนนี้เลย ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ มาดูมาดูตัวใหญ่เลย มาตะกัดโดนบินได้ละขนาดปรบถนัดได้นี่ มาตะกัดโดนบินได้ละบอกเลย อุ้ยเหี้ยเอ้ย โดนนี่ดิ เป็นผักบุ้ง โอ้ จบ หนูสิง จังว่าเสร็จหกบ่ค่อยดี เป็นโล จำเรื่อยๆนะครับ เป็นโลง่าย เอาเบิ้ง นี่ครับก็พี่สกุลเอาชัวร์นะครับ ก็พี่สกุลเอาชัวร์นะครับ จะว่ากัดถาวัด จะว่าซับไหนก็ซับจะว่าส่งไหนก็ส่งนะครับป๋า เขาจะเป็นหวยเหรอ แง่หัวแง่ยังนะครับ มันจะเหี่ยวนะครับแต้มแรกครับโนสิงในลงคอเลย ใส่กับบ่ถึงโลดอกหา6 ขีด นี่ครับ หนูสิงครับส่งลงคอเลย เป็นแต้มครับ โอ้น้องโอ้ หวยไม่ตะกินเนาะกับบ่กินเนาะหวยเนาะ
อันมันรถไฟฟ้าหลาย
รถไฟฟ้าลายจบเท่านั้นน่ะเศร้า ตี
นี่แหละอีเช้านะ
โอ้โอ้ถางว่า
นี่เห็นว่ามีเขาที่ภาค
เอาบ่หามันเอ้ย ไหนกันเอา
เขาว่าเขาทางกินสีมาน
เดี๋ยวผู้หอย
ยังมันอยู่กับเหยื่อหรอครับยังว่าอยู่ ถ้าพวกเขาขายเหยื่อเขาก็ เหยื่อนี่ ก็บ่ได้เหยื่อนี่บ่ได้ได้บ่หมานได้ อีดีเหยื่อหยังมันก็กินดี
ดูครับอีหนู จังใส่จังได้กับมัน
อีหนูมันหมานอยู่เด้อีหนูนะ
กบอื่นคือขี่นี่ครับ
<laughs> หางออกไปเด้อ อุ้ยเอียงบ่
พา โดดลงน้ำโดดลงน้ำ
นั่น มาท่านผงมาใส่เมื่อกี้
ไอ้ป้อมจะเห็นอยู่บองเขาเห็นกันอยู่อันน้องขนาด
โอ้เห็นดิ
ถึงยัง
ฮะ
เศร้าเด้อเศร้าเด้อน้องกู
เอาบ่มือนี้ดิบ่
เนี่ย
น้องหิมทางได้
นั่นน่ะตัวมันยืนตีอยู่หั่นน่ะ
เอาบ่
เศร้าเด้อเศร้าเด้อน้องกู
<laughs> เอาสร้างว่าเด้
ยางมาใส่ถอยก็ถอยเห็นรถไอ้ออกมาดื้อ
เอา คือสร้างว่าเด้
อุ้ยมีน้องข้างในอยู่เด้อบักใหญ่แต่ว่าน้ำมันตื่น
น้องกูบ่
มีปลาอยู่ที่บ่มีอะไรเขาสิ
มีไอ้อะไรอยู่ตัวหนึ่งอยู่นั่น เขาไปตี
ปลาหยัง
ปลาคอ ใส่กำลัง
เอาคือสร้างว่าเด้อวะ
น้องแปน
ม่วนอยู่ แบบแปนนี่แหละ
อุ้ยบ่โดน เรียบร้อยโดนอยู่เว้ย เรียบร้อย เรียบร้อยโดนอยู่เว้ยมันจะบ่โดน นี่พันปลาย โอ้
เมื่อยให้กับพันไป
ดูดได้
ไอ้ฮักเดียวไงพันปลายอยู่เอว
ดูด ดูดไอ้
บ่รู้คันเข้าเต็มปาก ดูแทนไปซะตี
เออแล้วความที่ใส่ โอ้ย
รุดอ่ะ
ดูเดี๋ยว
วินเลยเมื่อกี้ พันปลายนะไม่แต่สั่งไหม ไม่เดียวเลยเห็นมันกัดปลาหน่อย ก็จะตีไป
เชื่อคอยระบอก
รุดเว้ยรุดอีกของผมนี้นิ่งนะบ่าผมรุดก็ได้ดูจับ
นี่มือเสาวันไหนนี่ย้ำมาแต่ฝุ่นนี่กัดนี่ดีไก่เลย ย้ำมาจนหอดโต
หิมหลองนี่ก็มีตกกัดเสือไม่เดียวสำหน้า
เรียกว่าแล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ยเอาขวด
ยังนะบ่นี่
นี่เกิดปลา
ที่สำคัญเที่ยว
เป็นยัง
เบ็ดวางกันอยู่
ก็ดีวะ
เบ็ดกำลังของกันมันดึง
เอา
ว่าเต้เบ็ด
เนี่ยบ่ได้หมุนนี่บ่
มุนมาตึกตึกตึกใส่
3-4 ขีดอยู่ด้วย นี่ปลาลักอีกเลย
ตัวพ่อที่มึง
น้องพยาบัตร3 ขีด สองถึงมันจอย
ชีฟ
ถึงอยู่ดอกเว้ย
อุ้ยหาย
3 กัว3กัว
น้ำดำดื้อ พากันเฮ็ด หนอนออกมาจากไฟ พวกยางสวบอายนั่นตัวใหญ่
บ่ถึกบ่
กินยากยากขนาดน้องนะ
เบ็ดปากขามันอยู่มันฟาดเที่ยวมาถึงก็แต่ ดึงเบ็ดเกือบรุดมือ
นี่มาเติมตอนแถวเนาะวะ ขี่ไปหยังมาจอดในผมนี่ นี่บ่ได้เกือบ10แล้ว
ได้อยู่
มาเป็นตะโดนอยู่ห้องวะ
ได้ บ้าน
น้องป่ามาซ่าน
หมอป่าเราอันเราป่วยเราเห็นคนกิน เปียกน้ำถึงร้ายได้หอดทุกคนเลย
ไปวัดน้ำรถแล้วกินง่าย
นี่ให้เบิ่งนี่ นี่เดี๋ยวนี่รักพวกอัน
โอ้โห
ใส่พุ่งแยง ผมมาพุ่งแยงเลย นี่ละแกนี่ละแกว่าเจ้าผมเลยนี่
เป็นตะโดนอยู่กับแกมองหิมหนาหิมหยานะ
กินแบบ
ตีกระดีโดดไปตีกระดีห้าสิตีกบกระโดด นี่ตัวใหญ่ไป
ไม่ใครยังไงวะ
น้องเป็นตะลึกเนาะ เดี๋ยวเสียงดังๆก็กระดีสำเร็จ แนวนี้
มึงได้ที่รู้กัน ตัวสุด
แล้วเลี้ยงปลายัง
ไม่เลี้ยงครับ
ไม่เลี้ยงโอ้โห ปลายังไม่ขึ้นไม่เต็มอยู่ เหี้ย ตกบกใส่เลยเว้ย มึงมีรูด กบใหม่ มึงบ่ได้เล่นเบรกก่อนเล่นเบรกก่อนกิ๊กเสียงก่อนกิ๊กเสียงก่อน หากิ๊กเสียงก็บอก <laughs> เหี้ย นี่ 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 นี่มา เตรียมสวง ไหนของซอยจอนิกอยู่ไปหน่อยหนึ่ง ก็สิได้นะมาฟาด ทีมโดนหนึ่ง เสียเท่ากัน ไงนะครับเดี๋ยว ก็ดีโบกัดเนาะ กัดกบไหมเขาเสย แล้วก็เสีย
ที่นี่ผิวหน้ามันก็ดีเลย ดีได้อาย
มันแดดบ่
ต้องไหนอยู่เหนือโลหนึ่งตัว
ออกตาคือเสีย
ตัวใหญ่ตัวเดียว
ตัวใหญ่ตัวเดียวโลหนึ่ง
ไอ้ป๋อมึงข่อยเดี๋ยวปลาได้นี่สีบ่ค่อยถลอกเบิ่งเจ้าเบิ่งโคบักเปาเด้อ
เสืออยู่หรอก เป็นยัง
รุดออกบ่ละสี
<laughs> โอ้นั่งเศร้าเมื่อยเมื่อยแหละ
หาเบ็ดก็หา จะอยู่ไส
เอามาจับเอาจับเอา
ไปหาหอนเหือนพุ่น
โอ้ความมันแยกทางกันเนาะดังเลยแยกทางเนาะ
จะไปไสบัดนี้จะมาแต่ไส
มาตรงนั้น
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้
ตัวนี้น้อย
ตัวนี้
ตัวใหญ่นี่
ตัวนี้
ตัวนั้นละ กำเนียนกำมันเนียน
มันกินอยู่ไสนี่ตัวนี้
ตัวไหนของหลายบ่
ของข่อย
โอ้กินน้องพยาบาลนี่ <laughs> แต่ของไหนยังกินบูเรื่องอยู่ เออนั่นนะไป เมียนอยู่บ่นี่
โอ้ย
อยากได้ยักตัวนี่
ตัวนี้ตัว
ไอ้เมียนบ่มี เออตัวนั้นละ พูดแต้มสองแต้มครับโอ้ยมื้อนี้
พ่อแม่นก็เซ็กขาดได้นี่ปากของนี้มันขาด
แม่นอยู่แม่นอยู่ พอได้ แกงอยู่หรอกปะ
พอได้โปน
ก็โอเคแล้วนะไปแยกย้ายกันนะครับ กับหลอกตัวนี้แหละครับนี่ Ojisan แต่งเต็มระบบนะครับ ประมาณนี้ผมใส่ PE3 นะคันเบส10 20ก็หลอกทุกตัวมันตีได้30 เมตรอยู่แล้วครับบ่ว่าตะข่ายได้แบนใดนะตัวนี้เกือบ40ครับผมตีกบยาง7กรัมนะ นี่แหละครับ นี่นะครับครบ1,000ไลค์เดี๋ยวมาทำกิจกรรมแจกนะครับเป็นรวมสนุกกันครับอย่าที่เลียนนะครับใจว่าใดก็ยังมากันอีกทีนะครับ เดี๋ยว1,000ไลค์มาทำกิจกรรมแจกนะ คือที่ผมบอกนะแจกหลอกตัวนี้นะครับ จากในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ